วันนี้เราจะทำ challenge ใช้เงิน ห้าสิบ บาทยังไงให้อยู่ได้ทั้งวัน ก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยทำคลิป หนึ่งร้อย บาทใน หนึ่ง วันแล้ว แต่วันนี้ท้าทายกว่าเดิม รอติดตามนะคะ
เดี๋ยวเดินไปหาดูนะครับ ว่ามีอะไรให้ทานเช้านี้นะครับ
Yeah.
อันนี้อะไรอะคะ ไก่ทอด แล้วอันนี้อะคะ อันเดียวกันนะคะ อ๋อไก่ทอด เอาไหมคะ
เอาก็ได้
เอาเหรอ
ขอปีกไก่
ข้าวเหนียวขาวดำ ข้าวเหนียวขาวหรือดำลูก
อ๋อดำก็ได้
ข้าวเหนียวดำกับปีกไก่ เท่าไหร่อะคะสามสิบเหรอคะโอเค ทานได้สองคนนะลูกเนาะขอบคุณค่ะสามสิบบาทก็
ครับ ได้เยอะอยู่นะครับ
ได้เยอะอยู่แต่ว่าวันนี้ทั้งวันเราเหลือเงินอีกยี่สิบบาทอะเราต้องมานั่งคิดกันแล้วว่าเราจะทำยังไงเนาะเพราะว่าแค่ยี่สิบบาทไม่น่ารอด
Yeah. Yeah.
แต่เช้านี้คือเราเอาสะดวกไง เราก็เลยมาซื้อเอาเนาะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
อาหารเช้าดาก้าได้แล้วนะคะ
ครับ ตอนนี้เราก็มีไก่ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ my gosh ห้าชิ้นนะครับ ผมก็จะแบ่งให้แม่ครึ่งนึงครับ เอาไหน
แม่ทานนิดเดียวแม่เอาอันเล็กลูก
อ๋อ โอเคครับ
มันก็โอเคนะสำหรับ สามสิบ บาทได้ห้าชิ้นแล้วก็ข้าวเหนียวเยอะอยู่เนาะ
ครับ แต่ผมว่าถ้านี่เป็น challenge ทำคนเดียว ผมว่ากินได้สองมื้อเลยครับ
ใช่ แต่ว่านี่เราแบ่งกินสองคนเนาะ
ใช่ครับ
เช้าปกติแม่ก็ไม่ค่อยทานเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแม่เอาอันเล็กก็แล้วกัน
ครับ ไก่ชิ้นแรกนะครับ อืม
ใช้ได้เหรอ
อือฮึ
เดี๋ยวดาก้าทานเสร็จจะทำอะไรครับ
ผมจะไปอาบน้ำผมขอเล่นเกมนิดหนึ่งได้ไหมครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวแม่นั่งทำงานแล้วก็ไปดูกันว่ากลางวันนี้เราจะเอาตัวรอดยังไง คือไม่รู้ว่าวันนี้เราจะรอด ห้าสิบ บาทหรือเปล่านะ
อือฮึ
ก็ลองดูเนาะ
ครับ ตอนนี้บอสถูกโจมตีหนักเลยนะครับ บอสก็เกือบจะตายแล้วนะครับ ผมก็หวังว่าผมจะได้ของดีๆจากบอสนะครับ yes ตอนนี้บอสก็ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนว่าบอสมี item อะไรให้เรา โอ้เสียดายอ่ะ เรามี item มันนี้แล้วอ่ะ อืมไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เพื่อนก็ได้
ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วดาก้าหิวยังลูก
ก็หิวอยู่ครับ
หิวนิดหน่อยใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราใช้เงินเกินตัวไปนิดนึง
สามสิบเหรอคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องกลับมาคิดแล้วว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างจากสิ่งที่มีอยู่ เพราะว่าเงินที่เราใช้เนี่ยมันก็เหลือไม่มากนะ แต่เราจะต้องเอาตัวรอดให้ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะรอดได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันเป็นการทำ challenge จริงๆเนาะ ก็ลองดูแม่โบก็เลยนึกออกว่าเรามีตัวช่วยนะคะ
ครับ
นี่
ว้าว
จริงๆเนี่ยมันคือกระปุกเหรียญนะ แต่ว่าเราบอกว่าเราจะใช้วันละห้าสิบเราก็จะไม่ใช้เงินในนี้ แต่ว่าเรามีสแตมป์ที่เราสะสมไว้อะตอนที่เราไปซื้อของเนาะ แล้วเขาก็จะให้สแตมป์มาเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะว่าเราจะสามารถเอาสแตมป์พวกนี้เนี่ยไปแลกอะไรมาทานได้บ้าง
ใช่ครับ
น่าจะพอได้อยู่นะ
ครับ
เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าแม่โบกับดาก้าจะได้ทานอะไรเป็นอาหารกลางวันนะคะ เมื่อวันก่อนแม่โบไปซื้อของมานะคะ ก็ยังมีที่เขาติดสแตมป์เราไว้สองดวงนะคะ อันนี้เขาก็ติดสแตมป์เราไว้อีกแปดดวง พี่เอาสแตมป์มาแลกอาหารได้ปะคะ ยี่สิบดวงเอาเกี๊ยวกับนักเก็ต
อันนี้มีสี่สิบใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆมันต้องจ่ายสี่บาทป่ะ
เนาะจริงๆพี่ก็เห็นว่าต้องจ่ายสี่อ่ะพี่จ่ายสี่นะคะ นี่สี่บาท ขอบคุณค่ะ
สรุปว่าเราได้สองอย่างนี้มานะคะ แล้วก็เสียเงินไปแค่สี่บาทเนาะในใบเสร็จเขียนว่าสองบาทนะคะ แต่ว่าแม่โบเห็นในโบชัวเขียนสี่บาทก็เลยให้เขาไปสี่บาทตามที่โบชัวเขียนนะคะงั้นเดี๋ยวเรากลับไปทานกันนะคะ
เป็นไงครับ
หอมมากเลยครับ
เนาะหน้าตาดีนะสำหรับสี่บาท นี่คือราคาสี่บาทนะคะ มื้อนี้เนี่ย เป็นไง ดูดีมาก ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยคอยดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ในเวลาที่คับขันนะ เราก็จะสามารถเอาตัวรอดได้ใช่ไหมลูก
อืมฮึ
เนาะมันทุกอย่างมันมีทางหมดแหละใช่ไหมเมื่อกี้แม่ก็ยังคิดเอ๊ะจะได้หรือเปล่านะ เสียดายที่อาจจะมีผักน้อยไปนิดนึงนะคะ ได้ก้าวเกี๊ยวไหม
อืมไม่เป็นไรครับ อร่อยมากเลยนะครับ
อืมถ้ามีผักอีกหน่อยนะหืมใช่เลยอ่ะเนาะ
อืมอันนี้กรอบด้วยครับอร่อยกรอบแซ่บๆอืม
อืมจริงๆบางครั้งอะเราได้สแตมป์หรือได้อะไรมาแล้วเราก็ทิ้งๆขว้างๆเนาะแต่ในยามคับขันแบบนี้แล้วเราไปหยิบมาใช้คือความรู้สึกเนี่ยมันภูมิใจอะใช่ปะ
อือฮึ
ที่ได้ของมาในราคาที่ถูกมากแล้วก็อร่อยด้วยเดี๋ยวรอดูนะคะว่ามื้อต่อไปเนี่ย แม่โบกับดาก้าจะเอาตัวรอดยังไงนะคะ ที่แน่ๆตอนนี้รอดไปสองมื้อละ อืม อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยครับ
ก็อิ่มนะเนี่ย
แต่ผมว่านะครับถ้าเรามีบาร์บีคิว
ซอสบาร์บีคิว
แบบน้ำจิ้มซอสบาร์บีคิวอือหือจะอร่อยมากเลยครับแต่เราไม่มี
อืม อืม ใครรู้ว่าซอสบาร์บีคิวซื้อได้ที่ไหนที่มันเหมือนตามฟาสต์ฟู้ดที่ดาก้าชอบทานใช่ไหม
ใช่ ตอนผมสมมติซื้อซื้อเบอร์เกอร์หรือว่าซื้อไก่กินนะครับมันจะมากับซอสบาร์บีคิวอร่อยมากเลยครับ
อืม อืม
แม่สวัสดีจ้า
แน่เลย
อ่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ทำ challenge ใช้เงิน ห้าสิบ บาท คุณแม่รู้เลยเอาเสบียงมาส่ง <laughs> จริงๆไม่รู้เนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ขอให้ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปหาอะไรทำเนาะ
ครับ
ที่ไม่เสียตังค์ เพราะว่าตอนนี้เราเหลือเงินอยู่แค่ สิบสี่ บาทนะคะ สิบสี่ บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทำกันเนาะ
ครับ
โอเค ดาก้าชอบไหมครับ ชอบอยู่ครับ เนาะได้ออกมาเดินเล่นแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติที่สำคัญไม่ต้องเสียตังค์ด้วย ได้เหงื่อแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่ามื้อเย็นนี้สิจะเป็นปัญหาหรือเปล่า
หรือว่าเราเราจะไม่กินเลยครับ เราจะไม่กินเลยครับ
แม่ว่าเราไปค้นของในตู้เย็นหรือของที่บ้านไหม
ครับ
แม่ว่าเราน่าจะมีแบบเสบียงเยอะอยู่นะที่จะเอาตัวรอดได้เย็นนี้เนาะ
ครับ yeah.
เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าของในตู้เย็นหรือของที่บ้านเนี่ยจะสามารถทำออกมาเป็นเมนูอะไรได้นะ ไหนดูซิลูกว่าในตู้เย็นมีอะไรทานบ้าง
โอเคครับ ก่อนก่อนเราก็มี
มีอะไร
เอ้ย ผมเห็นว่าเรามีไข่นะครับไข่ลูกนึง
มีไข่โอเค
yeah
คิดว่าที่บ้านทุกคนก็น่าจะมีไข่ติดตู้เย็นเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มี
เอ้ย มีไส้กรอกด้วยครับ
มีไส้กรอกโอเคเอ๊ะเมื่อวานข้าวทานไม่หมดนี่มีแช่อยู่ในกระป๋องอะ
อันนึง เฮ้ย มีอยู่ครับ
โอเคแม่รู้แล้วว่าแม่จะทำเมนูอะไร
อืมเยอะเลยครับ โอเคครับ
โอเคครับ
ไปกันเลย
เมนูนี้ทุกคนน่าจะทำตามได้นะเพราะว่าของที่มีในตู้เย็นก็เป็นของง่ายๆเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวแม่ทำให้ทาน น้ำมันงานิดนึงนะคะ
โห
อาดาก้าครับอ่ะ
คล้ายๆของโรงเรียนเลยครับ
ใช่ไหมคิมบับคล้ายๆของโรงเรียนแต่ว่ามันหั่นแล้วมันเละอ่ะ <laughs> ก็เลยทานเป็นแบบเป็นโรเลยเนาะ
ครับ
ไหนชิมให้ดูสักคำหนึ่งได้ไหมครับ
ครับขอลองดูก่อนนะ
ชิ้นมันแม่ห่อไม่มิดอันนี้แม่ใส่ข้าวเยอะไปหน่อยจะได้อิ่มๆเป็นไงเหมือนของโรงเรียนไหมครับ
อืม สวยอยู่ครับ
เหมือนเหรอ
อือฮึ
แต่เผ็ดกว่าไหมแม่ใส่ซอสพริกเข้าไปด้วย
แซ่บๆครับ
แซ่บๆดีใช่ไหมโอเค พ่อหลุยบอกว่า challenge ห้าสิบบาทเนี่ยดาก้ากับแม่โบไม่น่าจะอิ่ม เลยแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้คนละถุงใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ยครับเอามาแล้วครับโอเคบ๊ายบาย
ถ้าใครอยากดู challenge ศูนย์บาทใน หนึ่ง วันนะคะ ขอ สองหมื่น ไลค์นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย